ไฟครับระวัง สอบ ยังไม่โดนครับผม ยังไม่โดนอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้โดน ยังไม่โดนครับผมเขายังไม่พังไม้ ใจเย็นๆครับผมสำหรับตอนนี้นะครับใครที่สนใจเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆพี่คิวมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้านเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือเติมถูกเติมไวใช้แค่ ไอ ดี เท่านั้นปลอดภัยแน่นอนกับร้านเจน้ำการค้าซึ่งเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนอกจาก Identity V แล้วนะครับยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact อาร์ โอ วี Last War หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่เพจเจ๊น้ำการค้าหรือโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ปั๊บปั๊บปะดับปะดับปั๊บปะดับ มองเขานี่เราจะเดินอ้อมโลกเขาอยู่นะ จะเด็บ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 ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉัน สอนสปินบ้างดิโอ้จะพี่จะสปินอยู่คนเดียวเลยอะ ไปที่เดิมก็ได้ ระวังลูกไฟครับระวัง สอบ ยังไม่โดนครับผม ยังไม่โดนอันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้โดน ยังไม่โดนครับผมเขายังไม่พังไม้ ใจเย็นๆครับผม ยังครับผม อ่ะวางเยอะๆมา เอาเปลี่ยนไปซะงั้น ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดีครับผม ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายครับ ซื้อ เครื่องดื่มมัน คือได้เข็มมาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับผม เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้หน้าที่เราคือรื้อสุขติให้หมดเลยครับเยอะเกิน โอ้โห ผู้ล่าเปลี่ยนไม่รู้บอกไปแล้วนะ อุ้ยขอโทษกดผิด ซ่อมบ้างซ่อมบ้างเราเนี่ยซ่อมบ้างเห็นเขาซ่อมอยู่เขาซ่อมด้วย ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายไม่ต้องบอกแล้วล่ะนานแล้วเขาคงรู้แล้วล่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย พี่วางสุขติเดี๋ยวผมตามลื้อเลยอ่ะพี่วางที่ไหนผมลื้อที่นั่นอ่ะ ลื้อครับลื้อ ตรงนู้นอีกเหรอไม่รู้ครับลื้ออย่างเดียวครับเพื่อนจะได้จุงง่ายๆหน่อย มีคนช่วยลื้อละ คาวบอยล้มครับผม อืมโอเคครับ